แน่นอนนะฮะวันนี้หนึ่งร้านที่เป็นร้านอาหารที่เปิดใหม่
ค่ะ
เขาจะรวมอาหารเมนูเนี่ยเป็นทั้งอาหารเหนืออาหารอีสานรสชาติเด็ดๆมารวมตัวกัน ร้านนี้เกิดมาจากเจ้าของก็ชอบทำบุญ
ครับผม
เจ้าของก็ชอบทำโรงทานทำแบบว่าแจกคนยากไร้เนี่ยจนจริงจังขึ้นมาเปิดร้านอาหารขึ้นมานะฮะ
อืม
ขอต้อนรับคุณเชอรี่แล้วก็คุณไม้จากร้านหอมป้อม หอมเปสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณเชอรี่จริงๆแล้วจะคิดไม่ออกบอกไม่ถูก เราขอย้อนตั้งแต่ปีสี่เก้า
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
สี่สิบหกหรือสี่สิบเก้า
สี่สิบหก
อ๋อสี่สิบหกเหรอ
เรายัง เรายังไม่เข้าตึกอ่ะ
ประมาณนั้น
ฉัน
เออเรายังยัง
สี่หก
ฉันยังไม่
ยัง
แฟนฉันนะ
เข้าตึก
ยัง
ประมาณแฟนฉันน่ะ
เข้า
สี่หก
เข้าแล้วหรือเปล่าวะ
เราเข้าปีสี่เก้า
สี่เจ็ด
เออ
สี่เจ็ดอ่ะเธอไปดูย้อนกลับไปปีสองพันห้าร้อยสิบหกเขาคือศิลปินคนนี้ของตึกแกรมมี่ฮะมา
เขาเป็นคนโปรดของเธอ ฉันแค่คนแปลกของเธอ จะอย่างไร ฉันนี้ก็ดูไม่เข้าที เขาเป็นคนโปรดของเธอ เขาทำทุกอย่างนั้นดี ต่างจากฉัน อะไรก็ผิดเสมอเลย
อ่า พอนึกออกไหมฮะ
นี่ไง นึกออกไงถ้าเกิดท่อนฮุกอาจจะจำได้เลย
ยี่สิบปี
ฮะ
ยี่สิบ ปี
ยี่สิบ
ปี
ตอนนั้นเป็นศิลปินอยู่ค่าย
ปี
ตรงๆ
เม
เมเกอร์เฮด
เมกะเฮด
เมกะเฮด
อืม
นะฮะ
เออ
ไม่ได้เหยียบแกรมมี่มา
เอาง่ายๆ
ยี่สิบ ปีแล้วไม่น่าเชื่อ
<laughs> ทุกวันนี้เป็นอะไรฮะ
ตอนนี้เป็นอัยการค่ะ
อ๋อ
ทุกวันนี้เป็นอัยการ
โอ้อัยการ
เป็นอัยการ
เป็นข้าราชการใช่
ทุกวันนี้เป็นอัยการ
อืม แต่ตอนนั้นคืออายุเท่าไหร่ ตอนที่เป็นศิลปิน
ประมาณสิบแปดสิบเก้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
อืม
ลูกนี่คือลูกสาวของอดีตนายกนะฮะ
อ๋อ
สมชายวงศ์สวัสดิ์นะฮะ
อ๋อ
ฮะ
อ๋อ
นี่นะฮะอ้าวแน่นอนอีกหนึ่งท่านอย่างที่บอกอยู่ดีๆมารวมตัวกันเปิดร้านอาหารกันได้ยังไงฮะ
อืมอ่า
มีใบอยู่แล้วมีใบ
มีไมค์อยู่แล้วค่ะ
มีมา
อยู่แล้วคุณ
อ๋อมี
อยู่แล้ว
เชอรี่ถืออันนี้เลยค่ะเชอรี่ถืออันนี้
มาอยู่แล้วโอเคค่ะ
อ๋อก็เป็นจริงๆเป็นเป็นธุรกิจของที่บ้านครับ
ครับ
ก็จริงๆแล้วถ้าเลิกแรกเริ่มเดินเดิมทีเนี่ยไม่ได้มีความตั้งใจจะเปิดเป็นร้านอาหาร
ฮะ
อ่า
อืม
แต่ว่าด้วยที่บ้านเนี่ยทางคุณพ่อคุณแม่ผมชอบชอบทำบุญทำทานเนอะ
ครับ
ทีเนี่ยพอมาในช่วงโควิดเราก็ทำมากขึ้น
เออ
อืม
เพราะว่าเพราะว่าก็อยากจะช่วยเหลือทาเอ่อบุคลากรทางการแพทย์ด้วยอะไรด้วยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยกลายเป็นว่าเราก็จากเดิมเนี่ยที่
อ๋อ
ซื้ออาหารมาแจกบ้างทำบ้างตอนหลังกลายเป็นมีทีมที่ทำเป็นเป็นกิจลักษณะของเราเลย
ครับ
อ๋อเห
อืม
อะไรยัง
รอเป็นทีมเลย
เป็นทีมเลยแต่
ใช่ครับ
ทีมไว้มุงทำบุญอย่างเดียวเลย
ตอนแรกก็คือจะทำอาหารไปแจกตามที่ต่างๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ฮะฮะ
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่พอทำไปทำมาแล้วแบบ
ทีมใหญ่ขึ้น
ครับ
ทีมใหญ่ขึ้นแต่สะดุดตรงชื่อหอมป้อมหอมเปมัน
ใช่ครับ
มันมาจากไหนคะหอมป้อมหอมเปย์คืออะไร
มันมาจากไหนฮะ
อ่าชอบคำนี้ครับจริงๆหอมป้อมหอมเปเนี่ยหอมป้อมเนี่ยมาจากคำว่าหอมป้อมเปอร์เป็นภาษาเหนือ
แปลว่า
ครับ
แปลแปลว่าผักชีใบเลื่อย
เออ
ก็คือผักชีฝรั่ง
หอมป้อม อ๋อ
ครับผม หอมเปก็เป็นภาษาอีสานแปลว่าผักชีครับผม
อ๋อเหรอ
อ๋อหอมป้อมหอมเปย์
อืมใช่ครับชื่อน่ารักดีครับ
โอ้น่ารักเนาะชื่อน่ารัก
ครับ
อ๋อเหรอก็เลยกลายเป็นหอมป้อมหอมเป
อืม
ใช่ครับ
ผมไม่ได้เกี่ยวกับเจ้าของชื่อป้อมกับเป
อ๋อ <chuckles> ไม่ใช่ครับ
ไม่เกี่ยว
<laughs> ไม่ถ้าชื่อป้อมกับเปย์อะมาร้านคือต้องหอมป้อมกับหอมเปย์เลยนะ
ไม่มากินข้าวแล้วหอม <chuckles> หอมอย่างเดียว
จริงๆเราที่บ้านทำไม่ได้เกี่ยวกับร้านอาหารเลย
ไม่
ทำธุรกิจเกี่ยวกับ
เอ่อทำยางมะตอยครับ
ยางมะตอยราชถนนนี่แหละ
อ๋อยำมาตอย
ครับเป็นเป็น
อืม
เอส เอ็ม อี ครับก็คือทำเป็นยางมะ
อุ้ยยำมาตอยเหรอครับ
เอ่อ ปูถนนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ครับผม
เออ นั่นแหละไว้ปูถนนปูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เลิศจังเลย
เนาะ
อืมใช่ครับ
เอาละอย่างที่บอกกันแล้วคุณเลยอยู่ดีไปทำไมอยู่ดีไปรู้จักกับร้านเขา
อ๋อก็พอดีก็เป็นเพื่อนๆกันนะคะเออ
ต้องใหม่ใกล้ๆค่ะ อืม
ก็เป็นเพื่อนเพื่อนกันก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าแบบเออเราเป็นข้าราชการเงินเดือนอ่ะเราอาจจะไม่พออะไรอย่างเงี้ย <laughs> เราก็เลยคิดว่าแบบเออการทำร้านอาหารก็เป็นอะไรที่ท้าทายดีอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะคุณบอกว่าเงินคุณจะไม่พอ อะไรนะ
เป็นข้าราชการเงินไม่พอ
ราชการเงินไม่พอ
แล้วฉันจะตอบตัวเองว่าคุณจะทำอะไรอยู่อ่ะเชอรี่
ค่ะ
ฮะอ๋อเหรอคุณก็เลยบอกข้าราชการจริงๆมาต้องหาอาหารอาชีพเสริมด้วยแหละ
อ่า นิดนึง
คุณเชื่อไหมฮะจุดเริ่มต้นของเขาจริงๆเนี่ยเอาโกดังที่บ้าน
ครับผม
เริ่มเอาโกดังที่ตอนนั้นโกดังตัวเองทำอะไรอยู่
โกดัง
ก็เป็นโกดังอ่าเก็บสินค้าครับผม ก็เก็บยางมะตอยเก็บพวกคือของเราเป็น
อืม
อุยตายนี่โกดังเหรอคะ
เป็นโรงงานอยู่แล้ว
คือเมื่อก่อนเป็นโกดัง
ก็เนรมิตเปลี่ยนครับ
เปลี่ยนจากโกดังเป็นร้านอาหารเลย
ครับผม
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
อยู่แถวไหนอะตัวเอง
ร้านใหญ่นะ
อ่าอยู่ริมถนนเส้นคลองทวีวัฒนาครับอยู่ฝั่งธนครับ
อ๋
อ๋
ผม
อฝั่งธน
ฝั่งธน
อ
ครับ
เปิดมานานหรือยังครับเนี่ย
ค่ะ
เปิดอ่าถ้ารวม soft opening ด้วยประมาณประมาณเจ็ดเดือนได้ครับ
อ๋อเพิ่งเจ็ดเดือน
ค่ะ เพิ่ง
เจ็ด
ครับ
เปิด
เดือนเนี่ย
ครับ
อืม
เพิ่งเปิดสดๆเลยอย่างที่บอกว่าร้านเนี้ยเออมันก็แปลกปกติฉันก็จะชวนแบบเฮ้ยไปกินกันแบบหลังแบบว่าพวกเขาชอบกินอาหารไทย
ค่ะ
อืม
อืม
อย่างพวกฉันดัดจริตชอบกินอาหารฝรั่งเนื้อออกไปอย่างพวกเขาจะไม่เอาเลยเขาจะ
ชอบอาหารไทย
เวลานัดกันก็จะอานัดอาหารไทยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ก็เลยปรากฏว่าเป็นอาหารที่แบบ คอนเออฟิวชั่น
ใช่ครับ
แต่เอาเป็นแบบฟิวชั่นมาผสมเป็นอาหารไทยเราเนี่ยแหละ
ครับผมก็จะค่อนข้างหลากหลายครับคือด้วยอ่าสไตล์ของร้านเนี่ยจะเป็นสไตล์แบบ อ่าครอบครัว
ฮะ
ฉะนั้นน่ะก็จะมีตั้งแต่ลูกเด็กเล็กแดงวัยกลางคนวัยรุ่นอะไรก็จะมีครบฉะนั้นเนี่ยอาหารก็จะมีหลากหลายทั้งอาหารไทยอาหารจีนอาหารฝรั่งนานาชาติอะไรอย่าง
อืม
อ่า
เงี้ยครับค่อน
อืม
อืม
ข้างครบ
ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวเรากลับมาเดี๋ยวลอง present เมนูสิฮะคุณหุ้นกับเขาคุณ present เป็นป่ะ
<chuckles> หรือจะร้องเพลง
ทานเป็นอย่างเดียวอ่ะ
ทานเป็นเดี๋ยวนี้
อ๋อทานเป็นอย่างเดียว
เรา
เดี๋ยวนี้ไอ้นักร้องมันลืมไปหมดแล้วล่ะเป็นอัยการแล้วเนี่ย
อ๋อร้องไม่ได้แล้ว <chuckles>
จะพูดน้อยพูดน้อย
เขาเป็นอัยการ
<laughs> พูดน้อย
เป็นอัยการจะพูดน้อยๆเนาะคนที่เป็นอัยการเออสังเกต
จะพูดน้อย
ทำไมอัยการเขาจะเป็น pattern แบบเขาแบบจะต้องเข้ม
เราต้อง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 แอปหน้าเกรงขามนิดนึง
เข้มขึง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจำเลยเขาไม่กลัวเรา
อ๋อ เออใช่มีอยู่วันหนึ่งตัวเองเขาขึ้นศาล
ค่ะ เหรอคะ
ขึ้นศาลหมิ่นประมาท
อืม
ฉันตอนแรกปุ๊บเออเออเขาเรียกอัยการเรียกมาไกล่เกลี่ยปุ๊บคุณจะเอายังไงจำเลยอุ้ยฉันไม่ได้ชื่อจำเลยค่ะฉันชื่อมดดำค่ะนั่นแหละคือคุณจำเลย คุณคือจำเลยแต่ฉันได้ยินแค่ว่าจำเลยเท่าไหร่คะกูยอมไกล่เกลี่ยเท่าไหร่เอาไปเลยค่ะ
คำศัพท์ของศาลเนี่ยคำศัพท์ของ
<laughs> เรียกจำเลย
เออ
ศาล
ถ้าเดี๋ยวเรากลับมาสักครู่เดี๋ยวกลับมาดูเมนูกันฮะ
ค่ะ
ครับผม
แฉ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 สดสด แฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสด